เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศา
พระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ในลำดับต่อไปก็
หมู่ที่ 1 ตำบลอัคคะคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 ช่วงเดือนมิถุนายน สกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 และเป็นการมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ขอให้มีพลังใจพลังกายที่แข็งแกร่ง ในการดำเนินชีวิตอย่าง 2566 ณ บัดนี้ครับ
ครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ลงจากเวทีและ เฮ้ ยกมือขึ้นสูงๆ ครับ หมดยก เจ้าที่บันทึกภาพครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ
ครับ เรียนนะครับ ต่อไปครับตัวแทนผู้นำของท้องที่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ครับ เชิญครับ ยารถจองนะครับ หลายๆ ท่านก็จะเป็นท่านป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ท่านธรณิต เทพไทยตานะครับ ในส่วนของผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นต้นหอมนะครับ ต้นหอมปลูกได้ตลอดปี ในช่วงหน้าฝนก็ปลูกในที่สูง
นะคะ เดินหน้านิดนึงค่ะ เฮียเราตายเป็นบ่ค่ะ
เราก็เอาหอมไปปลูกแทน
ครับ นะครับ ตอนนี้ ครับผม คอนกรีตผสมเสร็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ ที่เดินทางมาร่วม ที่ไม่ได้เอ่ยนี่นะครับ บริการน้ำนะครับ เย็นๆ จากเทศบาลอัคคะคำ ขอบพระคุณทุกท่าน ถวายมา เราก็มาทำเป็นศาลา
สุดยอด เก่งมาก
เป็นอนุสาวรีย์ ศาลา 113 ปี ซึ่งถือว่า